สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่หลงเข้ามาดูด้วยนะครับผมอยู่กับผม ที One Channel วันนี้เราอยู่เกม Epic Seven กันเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้ก็จะมารีวิวฮีโร่นะครับตัวใหม่แบบคร่าวๆกันนะครับผมเนาะ ก็สำหรับช่วงนี้นะครับตัวเกมของ Epic Seven นะครับก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับที่กำลังดำเนินอยู่ณตอนนี้นะครับผมเนาะ ก็กิจกรรมหนึ่งนะครับก็จะเป็นฮีโร่ใหม่เข้ามาช่วงนี้นั่นเองนะครับผม ก็ ฮีโร่ใหม่นะครับช่วงนี้นะครับก็จะเป็นซาเรียนั่นเองนะครับผู้อาวุโสจากเผ่าเอลฟ์นะครับแห่งป่า ไบรอานั่นเองนะครับผม ก็สำหรับซาเรียนะครับเป็นฮีโร่ธาตุดินนะครับคลาส Ranger นะครับราศีพฤษภนั่นเองนะครับผม ก็เป็น ฮีโร่นะครับที่มีเนื้อเรื่องนะครับเกี่ยวกับ ในเนื้อเรื่องหลักนะครับแล้วก็เนื้อเรื่อง ของตัวละครนะครับของอีเซเลียด้วยนะครับก็ชื่อเรื่องอดีตที่อดีตที่ยากลืมเลือนของเอลฟ์ตนหนึ่งนั่นเองนะครับผม แล้วก็สำหรับ ตัวของซาเรียนะครับก็จะเป็นก็จะมี เนื้อเรื่องเป็นของตัวเองด้วยนะครับซึ่งมีให้อ่านกันอยู่ณตอนนี้นั่นเองนะครับผม ก็เรามาดูกันที่ artifact นะครับของซาเรียกันดีกว่านะครับว่ามีลักษณะของ artifact เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเนาะก็สำหรับ artifact ของซาเรียนะครับเป็น artifact ระดับตำนานนั่นเองนะครับเอ่อเป็นของคลาส Ranger นะครับผม ก็คำบรรยาย artifact นะครับผมก็หลังใช้ skill ที่ไม่ใช่การโจมตีจะเพิ่มความพร้อมรบของผู้ใช้ skill และพันธมิตรแถวหลังยกเว้นผู้ใช้ skill สิบสองเปอร์เซ็นต์ สามารถใช้ได้เพียงหนึ่งครั้งทุกๆสอง turn นั่นเองนะครับผม ก็ถ้าเอ่อ artifact นะครับเอ่อมี level max นะครับหรือเลเวลเต็มเนาะนะครับก็จะเพิ่มเป็นเอ่อ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะสามารถใช้ได้เพียงหนึ่งครั้งทุกๆสอง turn เหมือนเดิมนะครับผม ก็สำหรับ artifact ของเอ่อซาเรียนะครับก็จะเป็นการเอ่อเพิ่มความพร้อมรบนะครับของของฮีโร่นะครับแถวหลังของเรานะครับ เพิ่มขึ้นนะครับจึงทำให้สามารถเอ่อทำให้ฮีโร่แถวหลังนะครับสามารถใช้ skill หรือ ulti ได้เร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับผมเนาะก็จะเป็น เอ่อฮีโร่สาย buff นะครับเป็น artifact สาย buff นั่นเองนะครับผม ก็เรามาดูกันที่รีวิว skill นะครับของ ซาเรียกันนะครับว่ามีลักษณะ skill ยังไงกันบ้างและการใช้งานเป็นแบบไหนกันบ้างนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับซาเรียนะครับก็มี สอง skill กดใช้นะครับแล้วก็หนึ่ง skill ติดตัวนั่นเองนะครับผม ก็มาเริ่มกันที่ skill แรกนะครับก็ skill นี้นะครับมีชื่อว่า คลื่นแห่งภูตนั่นเองนะครับได้รับหนึ่งโฟกัสนะครับแล้วก็ได้รับหนึ่งดวงจิตนะครับ ก็คำบรรยาย skill โจมตีศัตรูสองคนรวมเป้าหมายด้วยคลื่นพลังและมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะลบล้าง buff หนึ่งชุดนั่นเองนะครับเอ่อถ้าใช้เอ่อดวงจิตเนาะก็จะเป็นเอฟเฟกต์ Soul Burn นะครับเพิ่มโอกาสเกิดเอฟเฟกต์เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ไม่สนใจความต้านทานเอฟเฟกต์ด้วยนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับ skill นี้นะครับก็จะเป็นการโจมตีศัตรูนะครับแบบเอ่อหมู่นะครับหมู่เล็กๆเนาะเป็นวงเล็กๆเนาะสองคนนะครับผมเนาะก็จะเป็นการยิง คลื่นพลังนะครับโจมตีศัตรูสองตัวนั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเนาะก็จะเป็นแบบยิงธรรมดานะครับ แล้วถ้าใช้ Soul Burn เนี่ยจะเป็นการเอ่อทำให้เอฟเฟกต์เนี่ย เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ไม่สนใจต้านทานเอฟเฟกต์ด้วยนั่นเองนะครับผม จะเป็นการยิงเหมือนเดิมนะครับผมเนาะอันนี้เรียบง่ายนะครับไม่มีอะไรมากนะครับผมเนาะ ก็เป็นเอ่อ skill ที่เอาไว้เอ่อตอดนะครับเอ่อศัตรูนะครับหรือฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยได้ดีใน skill หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมเนาะ ก็สำหรับ skill สองนะครับหรือ skill ติดตัวนั่นเองนะครับก็ skill นี้นะครับมีชื่อว่าการชี้นำของธรรมชาตินะครับเอ่อเอฟเฟกต์เมื่อเริ่มเพิ่มเพิ่มเติมเนี่ย cooldown อยู่ที่หนึ่ง turn นะครับผม ก็คำบรรยาย skill นะครับ เมื่อพันธมิตรเริ่ม turn เพิ่มเติมนะครับจะได้รับสองโฟกัส และเพิ่มความพร้อมรบของผู้ใช้ skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อมีโฟกัสเต็มหลังจากใช้ skill จะใช้ skill ปีกแห่งอิสระ นะครับผมก็ปีกแห่งอิสระเนาะจะใช้โฟจะใช้ห้าโฟกัสนะครับก็ ปล่อยปลดปล่อยนะครับนกแห่งวิญญาณเพื่อโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับเพิ่มความแม่นยำของการโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ได้รับผลจากการแพ้ทางธาตุนั่นเองนะครับก็สำหรับ skill สองของซาเรียเนาะเป็น skill ติดตัวนั่นเองนะครับผมก็เป็นการใช้โฟกัสห้าโฟกัสเนาะนะครับเราดูได้จาก ตัวของซาเรียเนาะนะครับแถบสีเหลืองนะครับด้านล่างของเลือดนะครับของซาเรียเนาะทางด้านมุม มุม ซ้ายนะครับผมเนาะ ก็จะใช้โฟกัสห้าโฟกัสเนี่ยปลดปล่อยนกนกวิญญาณนะเพื่อเพื่อโจมตีศัตรูเป็นหมู่นั่นเองนะครับผมเนาะ ก็ skill สุดท้ายนะครับ skill ที่สามนะครับหรือ skill ulti นั่นเองนะครับก็ skill นี้นะครับมีชื่อว่า ความหวังที่งอกงามนะครับอันนี้ได้รับสามโฟกัสนะครับแล้วก็ได้รับสามดวงจิตด้วยนะครับ skill มี skill cooldown ที่สี่ turn นะครับก็คำอธิบาย skill จุดแสงแห่งความหวังครับมอบเอฟเฟกต์คงกระพันให้แก่พันธมิตรทั้งหมดนานหนึ่ง turn นะครับ และเพิ่มพลังโจมตีนานสอง turn นั่นเองนะครับ ก็คำอธิบายเพิ่มเติมนะครับคงกระพันเนาะลบล้าง damage ทั้งหมดที่ได้รับนะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มพลังโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม ก็ skill ที่สามเนี่ยหรือ ulti skill ของซาเรียนะครับเป็นการ จุดเป็นการ buff นะครับ buff ทีมนะครับโดยมีเอฟเฟกต์นะครับคงกระพันแล้วก็การเพิ่มพลังโจมตีให้ทีมเราเนี่ยนะครับนานสอง turn นั่นเองนะครับผมเนาะ ก็ถ้ากดใช้นะครับก็ซาเรียนะครับจะเป็นการ ไล่เวทนะครับแล้วก็ไล่เวทคุ้มกันนะครับแล้วก็เราจะมี barrier นะครับเพิ่มมานะครับผม ก็สำหรับ skill ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็น skill ที่สองนะครับ skill ติดตัวของซาเรียนั่นเองนะครับผมเนาะ ก็เรามาดู skill ติดตัวของซาเรียอีกสักรอบนะครับผมเนาะก็หลักการใช้ skill ของซาเรียง่ายๆนะครับผมเนาะก็จะเป็นการ ใช้ skill สามหรือ ulti ก่อนนั่นเองนะครับเพื่อให้โฟกัสเนี่ยของซาเรียเนี่ยเป็นสามนะครับผม แล้วก็ใช้ skill หนึ่งนะครับหรือใช้ skill หนึ่งแบบธรรมดาหรือ Soul Burn ก็ได้นะครับผมเนาะในการโจมตีศัตรูนะครับโฟกัสก็จะ ใกล้เต็มนะครับเป็นสี่เนาะนะครับแล้วก็โจมตีอีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็สามารถใช้ skill สองติดตัวของซาเรียได้นั่นเองนะครับผมเนาะ ก็จะเป็นการใช้ ulti นะครับแล้วก็ใช้ skill หนึ่งนะครับแล้วก็ skill หนึ่งนะครับก็จะทำให้ skill สองของซาเรียทำงานนั่นเองนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมเนาะสำหรับการใช้ ulti ของซาเรียนะครับแล้วก็การรีวิวซาเรียแบบง่ายๆนะครับผมเนาะก็ถ้าใครอยากกดซาเรียมาใช้นะครับก็เอามาใช้กันได้นะครับผมเนาะ ก็ซาเรียนะครับเหมาะกับคอนเทนต์หลายๆอย่างเนาะนะครับเนื่องด้วย ตัวของซาเรียเนี่ยเป็นเอ่อ ranger สาย sup นะครับที่สามารถทำ damage ได้นิดหน่อยนะครับผมเนาะก็ไม่นิดหน่อยนะครับก็ค่อนข้างแรงเลยนะครับผมเนาะ ก็น่าจะเหมาะกับการเอ่อ นำลงไปในทีมในการล่านะครับหรือจะเป็นการเอาซาเรียเนี่ยไปลง arena เล่นก็ได้นะครับผมเนาะเพราะเพราะว่าตัวของเอ่อ skill เนี่ยค่อนข้าง มีการ support ทีมได้ค่อนข้างดีนะครับผมเนาะ ก็สำหรับการใส่เอ่อเซตนะครับอุปกรณ์นะครับผมเนาะก็จะเป็นเอ่อเซตความเร็วนะครับกับประสิทธิภาพก็ค่อนข้างโอเคนะครับหรือจะเป็น เซต เอ่อเซตเลือดนะครับกับเซตพลังโจมตีก็ได้นะครับแบบพื้นฐานนะครับผมเนาะก็มีประมาณนี้นะครับผมเนาะก็จบกันไปแล้วนะครับผมเนาะสำหรับการรีวิวนะครับฮีโร่ใหม่อย่างซาเรียแบบง่ายๆนะครับผมเนาะถ้ามีข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมเนาะ ก็แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม